ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Kawasaki ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Ninja แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ ที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสนใจสอบถามกันเข้ามาในช่วงเวลานี้ครับว่ามีการเปิดตัวหรือไม่อย่างไร หลังจากที่สื่อมวลชนของอินโดนีเซีย ต่างก็มีความคาดหมายว่าวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานั้นอาจจะเป็นการเปิดตัว Ninja แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ แต่สุดท้ายก็กลายเป็น Ninja แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ อาร์ รุ่นใหม่ หนึ่งในสามรุ่นย่อยของ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นั่นเองครับ มาถึงงาน Intermot สองพันยี่สิบสอง จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา โดยก่อนหน้างานจะเริ่มขึ้นนั้น Kawasaki ได้มีการโชว์ภาพรถใหม่ รวมทั้งหมด เจ็ด รุ่นที่มีผ้าคลุมเอาไว้ก็ทำให้สื่อมวลชนทั่วโลกต่างก็คาดหมายว่าอาจจะเป็นการเปิดตัว แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ ในงานครั้งนี้ แต่ผมได้บอกคุณผู้ชมไปแล้วก่อนหน้างานจะเริ่มขึ้นสักหนึ่งสัปดาห์ว่าการเปิดตัวที่งาน Intermot สองพันยี่สิบสอง นั้นจะเป็นเพียงการเปิดตัว Ninja หกห้าศูนย์ แซด หกห้าศูนย์ และวิบากอีก ห้า รุ่น ส่วน Ninja แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ นั้นต้องไปลุ้นกันที่งาน Eicma Show สองพันยี่สิบสอง ครับซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ แปด พฤศจิกายน อีกเพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งเดือนข้างหน้า เราคงได้ทราบกันแล้วครับว่าจะมีการเปิดตัวจริงหรือไม่ ขณะนี้สื่อมวลชนของญี่ปุ่นก็คือยังแมชชีน ได้มีการคาดหมายว่า งาน Eicma Show ครั้งนี้มีโอกาสสูงมากที่จะได้เห็น แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ โดยส่วนตัวผมแล้ว ผมเองก็อยากเห็นครับ เพราะว่ามันเป็นโมเดลที่หลายคนนั้นมีความคาดหวังแม้จะมีราคาที่อาจจะสูงหน่อย แต่มันก็จะเป็นรุ่นที่สร้างสีสันให้กับตลาดบิ๊กไบค์ของเมืองไทย จะเปิดตัวจริงหรือไม่ประการใดต้องมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับ สำหรับ Intermot สองพันยี่สิบสอง ที่จบลงไปแล้วนั้น Kawasaki ได้มีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า หรือ อี วี Production Prototype ซึ่งเจ้าคันนี้มันเคยวิ่งโชว์ตัวไปแล้วครั้งหนึ่งที่งาน Suzuka แปด ชั่วโมง เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า แซด อี วี มันคือรถสปอร์ตไฟฟ้าที่มีสมรรถนะเทียบเท่ากับรถมอเตอร์ไซค์ใช้น้ำมันขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี มอเตอร์วางกลางตัวรถขับเคลื่อนด้วยโซ่ ซึ่งทางมิสเตอร์ฮิโรชิ อิโตะ ประธานของ Kawasaki มอเตอร์ได้กล่าวอย่างมั่นใจครับว่า ภายในปี สองพันยี่สิบสาม หรือว่าภายในปีหน้าก็คือพศ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก Kawasaki จะมีการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเข้าสู่ตลาดอย่างน้อย สาม รุ่น มาดูกันครับว่า สาม รุ่นที่ว่านี้จะมีรุ่นอะไรกันบ้าง สำหรับมอเตอร์ไซค์ใหม่ที่มีผ้าคลุมเอาไว้ เจ็ด รุ่นนั้น ผมบอกไปแล้วครับว่า น่าจะเป็นรุ่น Ninja หกห้าศูนย์ และ แซด หกห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนวิบากอีก ห้า รุ่นนั้นก็ประกอบไปด้วย เค แอล เอ็กซ์ สองสามศูนย์ เค แอล เอ็กซ์ สองสามศูนย์ เอส เอ็ม หรือ Supermoto เค แอล เอ็กซ์ สองสามศูนย์ อาร์ และ เค แอล เอ็กซ์ สามร้อย อาร์ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้ผลิตจากเมืองไทยของเราส่งไปขายยังทั่วโลกครับ และความจริงก็คือว่า Kawasaki เมืองไทยของเราได้มีการเปิดตัวรถวิบากไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ก่อนหน้างานจะเริ่มขึ้นถึง สาม สัปดาห์ครับ ขณะนี้รถวิบากตระกูล เค แอล เอ็กซ์ สองสามศูนย์ นั้นเป็นพระเอกของ Kawasaki ในเมืองไทย ทำยอดขายต่อปีได้สูงสุดอันดับหนึ่ง ส่วน Ninja หกห้าศูนย์ และ แซด หกห้าศูนย์ นั้น วันนี้ยอดขายทำได้เพียงน้อยนิด น่าเสียดายที่ Kawasaki นั้นไม่สามารถสานต่อความสำเร็จของ อี อาร์ หก เอ็น ในอดีตที่ผ่านมาได้ ต้องมาดูกันครับว่าเวอร์ชั่นใหม่ของปี สองพันยี่สิบสาม นั้นจะสามารถทำยอดขายได้เพิ่มมากขึ้นมากกว่าปีที่ผ่านมาหรือไม่ ในช่วงที่ผ่านมาผมได้มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับการเปิดตัวของ Kawasaki Ninja แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ รุ่นใหม่ ปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมี สาม รุ่นย่อยให้เลือกใช้ ก็ประกอบไปด้วย แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ รุ่น Standard วางราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ล้านรูเปีย คิดเป็นเงินไทย สองแสนหกหมื่นสี่ร้อย บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน สี่ร้อยสาม รูเปียต่อ หนึ่ง บาทครับ แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ เอ บี เอส เอส อี หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านห้าแสนรูเปีย คิดเป็นเงินไทย สามแสนหกพัน บาท ส่วน แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ อาร์ รุ่นใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านเก้าแสนรูเปีย คิดเป็นเงินไทย สามแสนสองหมื่นสองพันสองร้อย บาท ก็จะเห็นว่าราคาที่ผมพูดครั้งนี้แพงกว่าครั้งที่แล้วอีก เหตุเพราะว่าค่าเงินบาทของเราอ่อนค่าลงไปค่อนข้างมากครับ ปกติแล้วอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินบาทต่อเงินรูเปียของอินโดนีเซียจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ รูเปียต่อ หนึ่ง บาท แต่วันนี้ สี่ร้อยสาม รูเปีย เห็นไหมครับว่าค่าเงินบาทนั้นอ่อนลงไปถึงเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยส่งผลให้เวลาหารออกมาแล้ว ราคาของรถที่อินโดนีเซียจึงแพงขึ้น อย่างเช่นตัว แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ เอ บี เอส เอส อี ที่มีขายในเมืองไทย วางราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสามพัน บาท ขณะที่อินโดนีเซียวันนี้ สาม แสนหกพันสามร้อย บาท แพงกว่าเมืองไทยถึง สองหมื่นสามพัน บาทเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตาม ผมมีความเชื่อครับว่า แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ อาร์ รุ่นพิเศษจะเปิดราคาในเมืองไทยประมาณ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ จะไม่ให้เกินไปกว่า สามแสน บาทแน่นอน มาเราดูการเปิดตัวที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง ครับว่า แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ อาร์ นั้นจะมีราคาค่าตัวเท่าไหร่กันแน่ ถ้าแพงมากเกินไปบอกเลยครับว่าโอกาสขายค่อนข้างยากมากครับ ถ้าเกินกว่า สามแสน บาท ส่วน Ninja แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ จะมีการเปิดตัวหรือไม่ที่งาน Eicma Show วันที่ แปด พฤศจิกายน เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ